สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำนะคะวิธีการใช้งานของเครื่องไอศครีมนะคะ เครื่องไอศครีมรุ่นนี้นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสเนาะ เป็นเครื่องไอศครีมรุ่นของแบรนด์ Buddy ไอศครีมนะคะ เป็น Buddy Machine นะ อันนี้สั่งทำเฉพาะแบรนด์นะคะสำหรับลูกค้าแฟรนไชส์เท่านั้นนะคะ ก่อนจะประกอบเครื่องเรามารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันที่มีเส้นตรงกลางเนี่ยก็คือใช้แบ่งรสชาติจากซ้ายกับขวาให้ใส่ตรงกลางนะคะ นี่ที่มีเส้นตรงกลางให้ใส่ตรงกลางเสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่ไม่มีเส้นตรงกลางนะคะ ให้เสียบเข้าไปตรงซ้ายขวาค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวจับนะคะ ให้ใส่ตัวจับนะ ให้เอาตัวมือจับไว้อย่างนี้ไว้ด้านบนนะคะ ไว้แบบนี้นะคะ คว่ำลงไปแบบนี้นะ ให้เสียบลงไปนะคะ ตรงรูนะคะ จะมีรูอยู่นะคะ ให้เสียบลงไปตรงรูนะ แล้วก็ ค่อยๆใช้เหล็กอันนี้เสียบเข้าไปให้เข้ารูแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะที่หัวก็จะเป็นหัวกดแบบนี้นะคะ มีสามอันนะ จะเป็นหัวกดแบบนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยปึ๊บ เสร็จแล้วข้างหลังหน้ากากนะคะ ให้ใส่ลูกยางตรงนี้ไปนะคะ เป็นแบบนี้นะ ลูกยางก็จะเป็นสันแบบนี้นะคะ ให้ใส่ตรงสันเข้าไปตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นแกนนะคะ แกนก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย แค่นี้เองนะคะ ซ้ายขวา มาเริ่มประกอบกันเลย ใส่แกนเข้าไป ลักษณะการใส่แกนเข้าล็อกไม่เข้าล็อกให้ลูกค้าหมุนดูนะคะ ถ้ากดไม่เข้าแบบนี้แสดงว่ายังไม่เข้าล็อกนะคะ ต้องหมุนหาองศานะคะ จนมันกดเข้า แบบนี้ นี่คือกดเข้าแล้วก็เข้าล็อกได้ โอเค ใส่อีกข้างหนึ่งค่ะ เรียบร้อย ต่อไปก็เป็นหน้ากากนะคะ อันนี้คือหน้ากากเราประกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ ใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะคะ จะมีน็อตตัวยาวกับน็อตตัวสั้น ให้ใส่น็อตตัวยาวไว้ข้างบน ให้ใส่น็อตตัวสั้นไว้ข้างล่างนะคะหมุนไปก่อน หนึ่งตัวนะคะ แนะนำว่าไม่ควรหมุนจนแน่นเกินไปในน็อตตัวแรกนะคะ ให้หมุน พอให้มันล้างได้นะคะ แล้วก็หมุนอีกข้างนึงค่ะ อ่ะ ยังไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราค่อยหมุนแน่นพร้อมกัน ถ้าเราหมุนอันนึงอันใดให้แน่นก่อน มันจะทำให้ปีนเกลียวนะคะ พอมันปีนเกลียวแล้วเนี่ย หน้ากากจะปิดไม่สนิท ไอศครีมของลูกค้าจะไหลออกมาตรงนี้ค่ะ อย่างนี้ไม่โอเคนะอ่ะแล้วค่อยมาหมุนนะคะ สองข้างให้พร้อมกันแบบนี้นะคะ ให้แน่น โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะประกอบเครื่องแค่นี้เลยง่ายๆไม่ยากนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ไอศครีมกันค่ะ เตรียมน้ำไอศครีมนะคะ ลงไปเนาะ จะเป็นใส่ได้สองรสชาตินะคะ ก็จะเป็นซ้ายกับขวาเนาะสองถังนะคะ แต่กดได้สามรสนะ จะเป็นนมช็อกโกแลต two-tone นะคะ เป็นที่นิยมเนาะ ใส่ไอศครีมลงไปค่ะ สองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวา เสร็จแล้วให้เปิดเครื่องค่ะ อันนี้เป็นเครื่องไอศครีมของแบรนด์ Buddy ไอศครีมนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัสกับปุ่มกดนะคะ ใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ พอลูกค้าติดเครื่องแล้วเนี่ย มันจะมีสองกรณี กรณีที่เราชงไอศครีมใหม่สดๆเลยเนี่ย จะไม่มีปัญหาเรื่องของใบพัดติด แต่ว่าในกรณีที่ไอศครีมได้รับการปั่นแล้วลูกค้าขายไม่หมดไปแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มาใช้ต่อในวันถัดไป อาจจะทำให้ไอศครีมหนืดขึ้นเล็กน้อยนะคะ ให้แก้ปัญหาด้วยการกด clean ก่อนอันดับแรก กด clean คือที่เป็นรูปก๊อกน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะให้กดไอศครีมออกมาค่ะ จะสังเกตได้ว่าถ้าไอศครีมเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้ให้ clean จนกว่าจะเป็นเส้นใหญ่แบบนี้ค่ะ เมื่อเราเช็คแล้วว่าไอศครีมของเรานะคะ ไม่ติดแกนแน่นอน เพราะไอศครีมเราเป็นน้ำได้เต็มท่อแล้วนะคะ ก็ให้ลูกค้าปิดค่ะ กด stop นะคะที่ปุ่มสีแดงนะคะ เสร็จแล้วก็กด auto ได้เลย เราก็รอจนกว่าไอศครีมจะแข็งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการจับเวลาไปด้วยเนาะว่ากี่นาทีนะคะ ไอศครีมจะแข็งนะคะ เริ่มกันเลย ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นาทีครึ่งในอุณหภูมิที่เราเซตไว้นะคะ ก็คือจาก ศูนย์ถึงห้า ไอศครีมก็จะตัดพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกดไอศครีมกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ไอศครีมเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็กดขายได้เลยนะคะ ลูกค้าขาแล้วก็ทยอยเติมไอศครีมข้างบนเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปล้างเครื่องกันค่ะ ขั้นตอนการล้างเครื่องนะคะ ให้ลูกค้ากดตรงก๊อกน้ำค่ะ กดคำว่า clean นะคะ ให้กด clean ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วเราก็ถ่ายน้ำกดน้ำไอศครีมออกมาได้เลยค่ะ พอเรากด clean เสร็จแล้วนะคะ ประมาณ สิบ นาทีแล้วก็ถ่ายไอศครีมออกมาเลยค่ะ กดออกมาได้เลย ไอศครีมก็จะกลายเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ไอศครีมที่เหลือทำยังไง แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ พรุ่งนี้ใช้ต่อได้เลยนะคะ ไม่เสียค่ะ เพราะว่าเครื่องไอศครีมของเรามีระบบแช่เย็นบนตัวถัง นั่นคือเรียกว่าระบบ Pre-cooling นะคะ ทำให้ถนอมเนื้อของไอศครีมไว้ค่ะ พอกดออกมาได้หนึ่งถังอะค่ะ แสดงว่าถังนี้จะไม่มีน้ำไอศครีมแล้ว เราจะปล่อยให้ใบพัดกวนโดยที่ไม่มีน้ำเลยไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ใบพัดเสื่อมเร็วเนาะ ให้ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยเพื่อที่จะล้างเครื่องนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาอีกฝั่งหนึ่งออกมาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ปั่นไปประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำออกค่ะ จะเปิดออกทั้งสามหัวเลยก็ได้นะคะ พร้อมกันเนาะ พอน้ำออกหมดแล้วนะคะ ให้กดหยุดค่ะ แล้วก็กดคลีนค่ะ พอล้างเสร็จแล้วครบสี่น้ำนะคะ หรือว่าจนกว่าน้ำมันจะใสนะคะ ลูกค้าก็ปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ถอดเหมือนตอนเราประกอบนะคะ ไปล้างหน้ากากอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ถอดหน้ากากถอดแกนตรงนี้ไปล้างค่ะ แล้วก็เช็ดใช้ผ้าแห้งเช็ดให้สะอาด แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ